ทำไมโจไบเดนประธานาธิบดีสหรัฐต้องเลือก The Met เป็นสถานที่เลี้ยงรับรองเหล่าผู้นำโลกร่วมประชุม UN ด้วย พามารู้จัก The Met New York กับ TNN World Explorer กันครับ
สนับสนุนโดย True 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ dtac
คำว่า The Met เนี่ยครับย่อมาจาก Metropolitan Museum of Art หรือว่าแปลเป็นไทยก็คือพิพิธภัณฑ์ศิลปะ Metropolitan นั่นเอง พิพิธภัณฑ์นี้ตั้งอยู่ทางฝั่งทิศตะวันออกของ Central Park นะครับสวนสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในโลกกลางมหานครนิวยอร์กด้วย ที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ศิลปะที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกา แล้วก็ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่มีผู้เข้าชมมากที่สุดในสหรัฐด้วยครับ ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 4 ของโลกเลยทีเดียว ไปดูข้างในกันครับ
ถ้าถามว่าพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดในอเมริกาคือที่ไหน ก็ต้องตอบเลยว่า The Met พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทัน ย้อนกลับไป 150 กว่าปีก่อนที่นี่ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 13 เมษายน 1870 ตามมติสภานิติบัญญัติแห่งรัฐนิวยอร์ก บรรดานักธุรกิจนักลงทุนและเหล่าศิลปินที่มีความหลงใหลในศิลปะก็ร่วมกันจัดสร้างที่นี่ขึ้น บางคนก็สละงานศิลปะบางส่วนที่สะสมไว้มาบริจาคเพื่อจัดแสดงภายในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ มากกว่าแค่จัดแสดงงานศิลปะ แต่คือการเผยแพร่องค์ความรู้ให้กับประชาชนสำหรับศึกษาวงการศิลปกรรมศาสตร์บนแผ่นดินอเมริกันเลยทีเดียว
ผ่านประตูมาแล้วนะครับ เข้ามาตรงนี้เรียกว่า The Great Hall เป็นฮอลล์ขนาดใหญ่ที่ไว้รองรับแล้วก็เป็นจุดศูนย์กลางของ The Met นะครับ ที่จะแยกไปส่วนต่างๆ แล้วก็จะแบ่งตามภูมิภาคต่างๆของโลก เดี๋ยวเราค่อยๆทยอยกันดูนะครับ ที่นี่ก็จะมีแผนที่นะแล้วก็จะมี แผ่นพับแบบนี้ไว้ช่วยนำทางเราด้วยในการไปแต่ละจุดนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มมา ชั้นหนึ่งของ Greek and Roman กันก่อน ไปดูว่ามีของอะไรน่าสนใจบ้างตามมาดู
ปัจจุบันที่นี่มีผู้มาเยือนตลอดปี 2023 รวมกว่า 5,200,000 คน เพื่อเยี่ยมชมงานศิลปะถาวรมากกว่า 2 ล้านชิ้นใน 17 แผนก บนเนื้อที่กว่า 190,000 ตารางเมตร
นี่น่าจะเป็นห้องที่บอกธรรมชาติของ The Met ได้ดีมากที่สุดห้องหนึ่งเลยนะครับ เป็นห้องที่อยู่ถัดขึ้นมาขึ้นบันไดมาจากโถงกลางนะครับ เราก็จะเห็นว่าด้านหลังเนี่ยเป็นจิตรกรรมภาพวาดนะครับของยุโรป ขณะเดียวกันก็มี ประติมากรรมของโรมัน และก็ประติมากรรมของปากีสถาน ทั้งหมดนี้คือแสดงให้เห็นว่ามีศิลปะจากรอบโลกมาตั้งอยู่ใน The Met ของนิวยอร์กครับ
ด้านนอกอาคารเป็นศิลปะโกธิกแบบดั้งเดิม เข้ามาด้านหน้าตึกและภายในโถงหลักก็จะเป็นศิลปะแบบโบอาร์ตสไตล์ฝรั่งเศส จนถูกเปรียบเป็นพระราชวังสาธารณะแห่งนครนิวยอร์ก และในที่สุดก็ได้รับการรับรองให้เป็นแลนด์มาร์คประวัติศาสตร์แห่งชาติเมื่อปี 1986 เพราะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจเลยครับ ที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็คือภาพสะท้อนการอนุรักษ์งานศิลป์ชั้นนำของอเมริกันเลยทีเดียว นอกเหนือจากงานศิลปะจากทั่วโลกทั้งยุคอียิปต์โบราณ จิตรกรรมยุโรปชั้นครู งานสะสมศิลปะอเมริกัน ความหลากหลายในเอเชีย ไปจนถึงอารยธรรมอิสลาม ที่นี่ก็ยังมีโซนกรีกและโรมันที่น่าทึ่งมากอีกด้วย
เดี๋ยวเรามาดูข้างในตรงนี้เป็นโซนกรีกกับโรมันนะครับ ซึ่งก็จะมีการนำเสนอในส่วนของกรีกตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์มาจนถึงอาณาจักรโรมันนะครับ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของอาณาจักรในด้วยอิทธิพลของศาสนาคริสต์ด้วยต่างๆ มีการจัดแสดง ของมากมายเดี๋ยวเราไปดูกันเลย
ห้องสะสมศิลปะกรีกโรมันประกอบด้วยศิลปวัตถุมากกว่า 17,000 ชิ้น บางชิ้นก็อยู่มาตั้งแต่ยุคก่อตั้งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เลยทีเดียว ส่วนมากในห้องนี้ก็ประกอบด้วยงานศิลปะในยุคกรีกโบราณนะครับ และก็อาณาจักรโรมันอันยิ่งใหญ่ สอดรับกับสถาปัตยกรรมตกแต่งภายในที่ทำให้ห้องนี้ดูโอ่โถงอลังการ คู่ควรกับที่เป็นสถานที่ต้อนรับเหล่าผู้นำโลกในโอกาสเยือนนครนิวยอร์กห้วงการประชุมสมัชชาสหประชาชาติหรือ UNGA สมัยสามัญครั้งที่ 79 ซึ่งก็รวมถึงนายมาริศ เสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของไทยที่ได้ใช้โอกาสนี้ยืนยันกับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาว่าประเทศไทยมีความพร้อมร่วมมือกับสหรัฐเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างกันให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นในอนาคตจากเดิมที่ใกล้ชิดและยาวนานมาเกือบ 200 ปี ครอบคลุมในทุกมิติตั้งแต่กลาโหมการค้าและการลงทุน ขณะเดียวกันนี่ก็ถือเป็นวาระโอกาสสำคัญนะครับที่ประธานาธิบดีโจไบเดนจะได้กล่าวถ้อยแถลงในครั้งท้ายๆต่อหน้าบรรดาเหล่าผู้นำโลกก่อนอำลาตำแหน่งผู้นำสหรัฐในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าด้วยโดยไบเดนยังกล่าวถึงคู่แข่งทางการค้าอย่างจีนภายใต้การนำของสีจิ้นผิงด้วยว่าเคยอยู่ร่วมกันลำพัง2คนแล้วประธานาธิบดีสีก็เคยถามว่านิยามความเป็นอเมริกาให้หน่อยไบเดนตอบรับคำเดียวก็คือคำว่าความเป็นไปได้เท่านั้นเอง ใจความสำคัญของประธานาธิบดีสหรัฐก็คือการบอกเล่าถึงความท้าทายที่โลกกำลังเผชิญอยู่ครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ยูเครนฉนวนกาซาซูดานเฮติสงครามความหิวโหยความยากจนสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงแต่สิ่งสำคัญก็คือทุกคนต้องไม่ยอมแพ้แต่ต้องมีความเชื่ออยู่เสมอ
Folks, remember, nothing is beyond our capacity when we work together. Nothing at all. So thank you, thank you, thank you for all you're doing. I appreciate it very, very much. It's an honor to be with you. Thank you.
หากใครสนใจจะมาสัมผัสประสบการณ์ในห้วงภวังค์ศิลปะระดับโลก สามารถเดินทางได้โดยการเดินจากรถไฟใต้ดิน สถานี 86th Street Station สำหรับสาย 4 5 และ 6 หรือเดินผ่าน Central Park มาทางฝั่งทิศตะวันออกก็ถึงได้อย่างง่ายดายเลยครับ ชวนุช ดรุณพันธ์ภาพ ณัฐวุฒิ ไตรเวทย์ตัดต่อ ณัฐนนท์ เจริญชัย ทีมข่าว TNN World รายงานจากนครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา